สวัสดีจ้าครับ วันนี้ทำงานแล้วครับโอ้โหเชี่ยกูลืมมาคุยกับพวกมึงเลยวันนี้กูคลุกแบบคลุกจะจัดๆตั้งแต่ meeting ไปตอนเช้าใช่ไหมคือแม่งมีปัญหาที่ที่กูเป็นคนทำสร้างมันเองอะแล้วก็แบบอ้าวเชี่ยแบบช็อตแบบโค้ดหนึ่งบรรทัดทำกูพังแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูดังนางไรแกยาว จนเมื่อกี้แก้ได้แล้ว โอเคเอาขึ้น ยู เอ ที นู่นนี่นั่นเรียบร้อยปล่อยให้ tester test ก็เพิ่งนึกได้ว่าไอ้เชี่ยกูไม่ได้คุยกับมึงเลยตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวเลย ไม่ได้ทำอะไรอื่นเลย นอกจากงานคือแม่งขลุกจัดๆแบบเฮียแบบฮีทเฮียๆกูแบบโอ้ยแล้วพรุ่งนี้ไม่มีประชุมเว้ยกูกะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หยุดหรือยังนะแต่ว่าเขาดูมีกิจกรรมที่ campus อะที่ออฟฟิศอะไม่รู้จะไปหรือเปล่าเดี๋ยวคิดดูอีกทีนึงแต่อยากจะแบบพักเฮี้ยๆเลยคือเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอะประมาณบ่ายสามอะกูมีประชุมอีกรอบนึงแล้วแล้วกูไม่มียังไม่ได้กินข้าวเลยไอ้ไม่มีข้าวเลยแล้วก็วันนี้ไม่มี แอล โอ ซี ด้วยเพราะฉะนั้นเอ้ยอ๋อมี แอล โอ ซี เมื่อวานซื้อช็อกโกแลตไว้นี่หว่าอืมซื้อช็อกโกแลตข้นช็อกโกแลตปั่นไม่ใช่ช็อกโกแลตปั่นไม่ใช่ช็อกโกแลตข้นอะไรวะช็อกโกแลตเย็นเออนั่นแหละไว้ตอนแรกกะจะกินกับเพลินตอนเช้าแต่ว่าตื่นตื่นไม่ทันแล้วก็แบบตื่นมาก็ประชุมเลยประชุมเสร็จก็แบบทำงานยาวเลยจนเนี่ยกูเพิ่งได้มาคุยกับพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูขอโทษนะเหี้ยวันนี้แม่งโอ้ยงานอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายมากไอ้เหี้ยแต่มันจะเข้าสงกรานต์นะนะก็เข้าใจได้ทุกคนแบบยุ่งไปหมดแล้วนี่โอ้โหเพิ่งไปแค่หนึ่งโปรเจกต์นะมีอีกอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จแล้วแบบยาวเลยแล้วก็ไอ้โปรเจกต์อันเนี้ยที่ทำไปเสร็จเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีคุยเพิ่ม requirement ในทำอีกโอ้ยเยอะแต่ว่าอีกอันหนึ่งอ่ะอยากทำเป็นทำเป็น เอ พี ไอ นะเป็น Fast เอ พี ไอ ซึ่งเดี๋ยวรอดูรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะอาจจะมีใช้ระบบนู่นนี่นั่นทคงโทเค็นอะไรที่เขาแบบสร้างใหม่แล้วก็มีเจนกง Jenkins ที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้เจนกง Jenkins เฮียแหละ <laughs> เออนั่นแหละเยอะแยะมากมายเฮียตื่นเต้นจัดตื่นเต้นที่มาคุยกับพวกมึงนะเฮียจริงแบบวันนี้กูแม่งกูขอโทษเลยกูแย่ๆจริงเลยกูแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยวันนี้แม่งวุ่นวายมากๆเลย แล้วก็คลิปเมื่อวานเป็นไงครับกับการล้างจานแล้วก็คุยไปเรื่อยเปื่อยของน้องปาล์ม <laughs> เฮ้ยคิดถึงเพลินเลยอะเหมือนแบบช่วงเวลาที่วืบหายไปแล้วกลับมาอีกทีโอ้เหนื่อยเหนื่อยอยากกอดเพลินมากๆเลยแต่ว่าเพลินไปทำงานแล้วก็เดี๋ยวรอตอนเย็นนี้วันนี้ก็น่าจะอยู่นี่ไปเรื่อยๆพรุ่งนี้อาจจะกลับห้องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเพลิน off วันไหนวะวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์วะไม่แน่ใจนั่นแหละก็ตอนนั้นนะถ้าเพลิน off ก็คงต้องเอาผ้าไปซักอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเควันนี้ก็เริ่มวันกันไปแบบนี้ครับพวกคุณเป็นไงบ้างพวกมึงเป็นไงบ้างเอ้ยสบายดีกันไหมเนี่ยกินข้าวกันยังเอ้ยยังไม่ได้กินข้าวก็ถ้ามีเวลาว่างก็หากินนะถ้ายังไม่ว่างก็ทำงานอยู่ก็สู้ๆเหมือนกูไปสู้ไปกับกูด้วยกันนะเฮ้ยเหนื่อยโอเคไปเท่านี้ก่อน กินมาม่าเสร็จแล้ว แล้วก็พายุของงานจบแล้ววันนี้ หมดเวลางานแล้ว แล้วก็เคลียร์งานไปเท่าที่ได้นะ เยอะเหลือเกิน ประชุมเสร็จกูแทบจะปิดคอมแล้วไม่ทำอะไรแล้ว ตอนแรกคิดว่าปิดคอมแล้วจะแบบออกไปขับแก๊ปขับโบ๊ทอะไรเงี้ย ไม่ไหวไม่ไหววันนี้แม่งเหนื่อยเหลือเกิน นะ ก็เลยนอนพักซะหน่อย เดี๋ยวจะหาเวลานอนพักแล้วก็นอนดู YouTube นู่นนี่นั่นเปื่อยๆ พายุงานจบไปสักทีนะ เฮ้ยวันนี้ทุกคนเป็นไงบ้าง เหนื่อยกันบ้างปะวะ มันจะปิดสงกรานต์แล้ว บางคนน่ะหยุดสงกรานต์พรุ่งนี้ใช่ไหม หรือว่าบางคนก็คืออาทิตย์หน้าหยุดทั้งอาทิตย์ หรือว่านู่นนี่นั่นอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วสงกรานต์มันต้องหยุดวันไหนบ้างวะ สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าป่ะ หรือว่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไม่แน่ใจว่าเขาประกาศวันหยุดราชการยังไง แต่ว่าบริษัทกูอ่ะหยุดจริงๆก็คือจันทร์อังคารพุธหน้านะ แล้วก็พี่ๆเขาส่วนใหญ่เขาก็จะลาพฤหัสศุกร์ ก็เลยทำให้วีคหน้ากูนี่แทบจะว่างเลยทั้งวีค แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเขายกเลิกประชุมเช้าก็เลยทำให้เหมือนจะว่างเหมือนกัน เพราะว่าตัวงานก็ค่อยๆนั่งเคลียร์ไปของวันนี้ หรือไม่ก็เก็บไว้ทำตอนที่กลับมาก็ได้ เพราะมันมันไม่ไหวแล้ว วันนี้เหนื่อยมากเลยนะ เออ แต่ว่าเหมือนเห็นเขามีกิจกรรมที่แคมปัสคิดว่าน่าจะไม่ไป น่าจะนอนพัก เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยเพื่อนหยุดแล้ว เพื่อนจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยเพื่อนจะต้องกลับไปกับที่บ้าน แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวันเสาร์จะไปเที่ยวไหนไหม เพื่อนน่ะชวนไปเที่ยว แต่ว่ากูรู้สึกว่ากูอยากเปื่อย เออ คือด้วยความที่มันเป็นสงกรานต์น่ะ ก็เลยไม่กล้าออกไปขับแก๊ปด้วยแหละ เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าถ้าไปขับแก๊ปแล้วเจอแบบ ลูกค้าเล่นน้ำมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้ารับมันเนาะ เออ นั่นแหละ ก็เลยเลี่ยงดีกว่า แต่ยังโชคดีที่ แอล โอ ซี เปิดตลอด เพราะฉะนั้นเราจะเอาปืนฉีดน้ำที่พี่แชมป์ให้เราไปเล่นกับพี่แชมป์ดีปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย คันคอว่ะ ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวนั่งพักผ่อนไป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 นั่งพักผ่อนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเค
ถ้า ถ้า
ทำไมอยู่ๆคนถึงชวนผมมากินหมูกระทะ
เพราะว่าเพลินอยากกินมานานแล้วเพลินพยายามยัดเยียดหมูกระทะให้ปาล์มตั้งแต่วันไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วปาล์มบอกไม่เอาไม่อยากกินหมูกระทะขนาดนั้น
แล้วตอนนี้คือ
ก็เลยมาทดลองกินนะ แล้วก็
อันนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ตลาดพลู
ตลาดพลูบ้านเก่าปาล์ม
บ้านเก่าคุ้มแล้วก็
สมัยหนุ่มๆ
แล้วก็สั่งหมูกระทะไปแล้ว
อาม่าอยู่แถวนี้นะ จะแวะไปเจออาม่าปะ <laughs> กลัวผีเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูละ
หลานม่าเราไม่ตามเราไม่ตามกระแสหลานม่า
แต่ร้านนี้แปลกๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วรีวิว
แปลกๆอะไรแปลก
คือรีวิวใน Google Map ได้แบบ สี่จุดเก้า ดวงดาว แต่ว่า
เฮ้ยจริงปะ
ใช่แล้วคนรีวิวเป็นพันกว่าคนก็เลยสงสัยว่ามันแปลกๆยังไง
จ้างเปล่าจ้างรีวิว
ก็เลยมา
อ่ะรอดูรอดูโอเคดีดนิ้วให้หน่อย
โอเค
มึงร้านหมูกระทะเมื่อกี้แม่งดีสัสๆคือนี่คือการที่กูจะอวยไส้แตกร้านนี้ร้านชื่ออะไรนะหญิงใหญ่
หญิงใหญ่
หญิงใหญ่มีสองสาขา มีสาขาตลาดพลูกับสาขาเพชรเกษมหกสิบสามนี่เป็นไงอย่างกับรับงานลูกค้ามาแต่แม่งเฮ้ยแม่งดีจริงแม่งแบบตอนแรกนะตอนแรกคือคือร้านหมูกระทะอื่นก็มีแต่ first impression คือเขามาหวัดดีแล้วแบบเชิญค่ะนั่งโต๊ะไหนคะนู่นนี่นั่นแบบแบบดีแล้วพอเข้าไปนั่งปุ๊บไอ้เหี้ยโต๊ะแม่งห่างเว้ยอ่ะโต๊ะห่างนี่คนอาจจะแบบเอ้ยงงทำไมหมูกระทะมันเป็นข้อดีมันทำให้ไม่ร้อนแล้วก็พัดลมนี่เย็นนะคือแบบนั่งโต๊ะแบบเย็นทุกมุมมาเลยว่ะผมว่าอย่างนี้เพราะว่ามันมีพัดลมทุกเสาค่อนข้างโอเคเหี้ยอวยไส้แตกไปน้ำแข็งนี่เย็นทุกก้อนนะ <laughs> แล้วหมูอ่ะสามร้อยห้าสิบนะอิ่มโอ้โหหมูถาดที่มึงเห็นนะกูว่ามันน่าจะมีโลกว่าแล้วก็แบบสามร้อยห้าสิบแล้วเตาเออเตาอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งก็คือเตากูรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าร้านอื่นก็คือเตามันใหญ่เบิ่มกว่าร้านทั่วไปอ่ะมันไม่ใช่แบบกระทะโลกลามันแบบเหล็กหนาเตอะเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นที่ย่างอ่ะมันไม่สูงเว้ยมันต่ำลงมานิดนึงมันเลยก็ทำให้น้ำมันไหลช้าอร่อยอย่างกระทะมึงเศษกระทะกูไม่รู้จะพูดว่าอะไรคือเศษกระทะมันไม่ไหม้เว้ยมันคือร้านอื่นมันจะดำเมี่ยมเลยใช่ป่ะอันนี้คือแบบย่างไปแล้วมันไม่ไหม้แล้วมันก็ไม่ติดกูแค่ออกมากินแม่งยังอร่อยกูแบบเชี่ยโคตรอร่อยโคตรดีจริงผักเผือกอะไรก็คือโอเคผักโอเคเพราะว่าจะเรียกว่าผักสดก็ไม่ได้มันอยู่ในมาตรฐานทั่วไปนะเออนั่นแหละแต่ว่าหมูดีแล้วก็บริการดีนะราคาคุ้มค่าเลยที่กูสั่งอันนั้นรวมทั้งเซตนี่สามร้อยห้าสิบรวมน้ำรวมอะไรก็สี่ร้อยกว่าไม่เกินไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบอะเท่าที่จำได้เดี๋ยวหารเดี๋ยวหารนะเฮ้ยโอเคเลยหนึ่งมื้อคุ้มจริงๆจริงๆแล้วมันน่าจะกินได้ประมาณ สามสี่ คนเลยนะไอเซตเราอะใช่ป่ะถ้าเป็นแบบกินแบบไซส์เพลินกับแบมบูอย่างเงี้ยไซส์คนปกติที่ไม่ใช่กลัวก็กินได้ สามสี่ คนเออหารกันก็เอ้ยคนละร้อยก็โอเคเออมันเป็น à la carte นะมันไม่ใช่บุฟเฟ่กูว่าอันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดแข็งก็คือพอมันเป็น à la carte มันคุมได้เว้ยมันไม่ต้องแบบปล่อยปละละเลยคุณภาพอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันก็มีร้านบุฟเฟ่ที่เขาคุมได้แต่ว่าส่วนใหญ่น้อยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเออที่จอดรถดีที่จอดรถไปขับรถไปถึงก็จอดได้เลยแต่กูไม่รู้ว่าเขาเปิดกี่โมงเราไปก็ตอนร้านจะปิดแล้วเขาปิดสี่ทุ่มโหอร่อยชอบชอบตอนนี้เป็นร้านหมูกระทะที่หนึ่งในดวงใจโซนโซนนี้เลยโซนฝั่งธนนะก็ใครไปก็ลองไปกินกันดูร้านหญิงใหญ่ อิ่มแล้วจริงๆวันนี้น่าจะพอเท่านี้หรือเปล่าหรือว่าเฟิร์นอยากจะมีคอนทงคอนเทนต์อะไรอยากคุยกับเพื่อนๆอีกไหม ไม่มีแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ฝากหมูกระทะหญิงใหญ่ไว้ในจิตใจด้วย กูไม่ได้รับลูกค้ามานะ แต่แม่งดีจริง ไม่เชื่อมึงลองไปดูรีวิวใน Google ดิ ตอนแรกกูแบบเฮียเขาจ้างปะวะ แบบลดให้ร้อยหนึ่งถ้าแบบห้าดาว ไม่ ไอ้เฮียแม่งดีจริง
แบบได้ สี่จุดเก้า ดวงดาวพันพันกว่ารีวิว
จากพันกว่าคน เฮียพันกว่ารีวิวด้วยได้ สี่จุดเก้า นี่ไม่ธรรมดานะสำหรับกูให้ห้าดาวไปเลย คิดดูแล้วกัน อร่อยยันเศษกระทะกู กูไม่รู้จะพูดว่าอะไร จริง สุดยอดจริง โอเค ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday ทำไมเราต้องพูดไวด้วยวะมันจบเอาค่อยๆพูด สวัสดีจ้าครับ Happy Birthday นะ Happy Birthday นะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you บ๊ายบาย สวัสดีจ้าครับ